เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่ผมเอ็มในช่อง xcact นะครับ และในวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนอัลกอริทึม Machine Learning ที่พื้นฐานที่สุดอย่าง Decision Tree Classifier ครับผม แล้วในวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายตัวอัลกอริทึมและก็วิธีการทำนะครับ จะเป็นยังไงไปดูครับผม เอาละครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะกำหนดโจทย์ให้ทุกคนลองคิดตามก่อนนะครับ โดยโจทย์นี้นะครับผมจะให้ข้อมูลมาหน้าตาประมาณนี้ครับ โดยในชุดข้อมูลนี้นะครับจะประกอบด้วยข้อมูล สาม อย่างก็คืออายุเพศ แล้วก็แนวเพลงที่ชอบนะครับ โดยผมจะให้ หนึ่ง แทนผู้ชายและ ศูนย์ แทนผู้หญิงนะครับ โดยผมแนะนำนะครับว่าให้กดหยุดวิดีโอนี้เพื่อทำการดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละครับ เราไปดูคำถามกันเลยดีกว่า ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลที่ผมใส่มาในโจทย์เนี่ยจะไม่มีในข้อมูลที่ผมกำหนดให้ก่อนหน้านี้นะครับ เอาละครับ แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหานี้ยังไง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ โดยอย่างแรกนะครับ ผมจะทำการตัดตัวข้อมูลให้เหลือแต่ฝั่งของผู้ชายก่อนนะครับ โดยการที่ผมตัดข้อมูลทิ้งนี้นะครับ จะทำให้ช่วยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับผม โดย step ต่อไปนะครับ ผมจะทำการตัดช่วงอายุให้แคบลงเพื่อทำการหาคำตอบที่แน่นอนที่สุดครับผม แล้วเราก็ได้คำตอบแล้วครับผม โดยข้อนี้นะครับจะตอบว่าชอบแนวฮิปฮอปครับผม โดยตัวอัลกอริทึมที่ผมใช้ในการคัดเลือกตัวนี้มานะครับ มีชื่อเรียกว่า Decision Tree Classifier ครับผม โดยตัวอัลกอริทึมนี้นะครับจะทำการจับลักษณะโครงสร้างของข้อมูล แล้วนำข้อมูลนั้นนะครับมาเป็นตัวประกอบการตัดสินใจของอัลกอริทึมครับผม เอาละครับหลักการโดยคร่าวๆมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาดูโค้ดที่ผมเขียนมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ตัวโค้ดอยู่ใน Colab ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยครับผม สามารถกดตามแล้วเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ โค้ดจะเป็นยังไงไปดูต่อกันเลยครับผม เอาละครับสำหรับโค้ดในรอบนี้ผมจะเขียนใน Google Colab เพื่อความง่ายในการใช้งานนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับผมผมจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ ซี เอส วี ที่ผมเก็บข้อมูลไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ import library ที่ต้องใช้ในโปรเจกต์นี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการโหลดไฟล์ ซี เอส วี แล้วก็ทำการกำหนดตัวฟีเจอร์และ label ของตัวโมเดลครับผม โดยตัวฟีเจอร์ที่ผมเลือกนะครับ ผมจะเลือกมาเป็นในส่วนของเพศและอายุนะครับผม และในส่วนของ label นะครับผมจะใช้เป็นตัวของหมวดเพลงที่ชอบเป็นเป้าหมายนะครับผม และขั้นตอนต่อไปนะครับเราทำการเอาในส่วนของ label และฟีเจอร์มาทำการ train เป็นโมเดลครับผม หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการเซฟไฟล์โมเดลที่ทำการ train เสร็จแล้วเป็น .joblib นะครับผม หลังจากนั้นนะครับทำการโหลดตัวโมเดลที่เราทำการเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้ตัวโมเดลในการทำนายผล โดยตัวข้อมูลฟีเจอร์ที่ใส่ลงไปจะเป็นตัวเดียวกับในโจทย์นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าตัวข้อมูลที่มันทายออกมาเนี่ยเหมือนกับที่เราทำเป๊ะๆเลยครับ ส่วนสาเหตุที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเราทำการใส่ตัวของอายุและเพศเป็นฟีเจอร์ในการพิจารณานะครับผม โดยหลักๆของอัลกอริทึมมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอัลกอริทึม Decision Tree Classifier นะครับผม ในส่วนของตัวโค้ดนะครับผมจะทิ้งเป็นลิงก์ Colab ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ ซี เอส วี แล้วก็ไฟล์ Python Notebook นะครับผมจะใส่ทิ้งไว้ในลิงก์ Github เหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็สามารถเม้นมาบอกได้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้ารักก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ